ที่ท่าอากาศยานเพชรบูรณ์นายพิบูลหัตถกิจโกศลผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์พลเอกวรพงษ์สง่าเนตรรองประธานคณะกรรมาธิการการคมนาคมสภานิติบัญญัติแห่งชาติพลเอกยศนันท์รายเจริญรองผู้บัญชาการทหารสูงสุดผู้แทนหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนร่วมให้การต้อนรับเที่ยวบินปฐมฤกษ์เพื่อการท่องเที่ยวสำหรับเที่ยวบินปฐมฤกษ์นี้เป็นเที่ยวบินแบบเช่าเหมาลำของบริษัทสมุทรปราการโลจิสติกส์จำกัดที่เปิดให้บริการแบบแพ็กเกจท่องเที่ยวภายในจังหวัดเพชรบูรณ์ 3 วัน 2 คืน โดยให้บริการ 2 ครั้งต่อสัปดาห์ผ่านเที่ยวบินของสายการบินนกแอร์ซึ่งทุกภาคส่วนของจังหวัดเพชรบูรณ์ได้มีส่วนร่วมในการผลักดันและสนับสนุนให้มีเที่ยวบินดังกล่าวผ่านคณะทำงานของจังหวัดเพชรบูรณ์ที่ประกอบไปด้วยจังหวัดเพชรบูรณ์หอการค้าจังหวัดผู้แทนประกอบการโรงแรมรีสอร์ทต่างๆในจังหวัดเพชรบูรณ์ที่ได้ร่วมเสนอให้มีการเปิดเที่ยวบินเพื่อเป็นการขยายศักยภาพการท่องเที่ยวรวมถึงปริมาณนักท่องเที่ยวในจังหวัดเพชรบูรณ์ที่มีการตั้งเป้าให้เพิ่มสูงขึ้นในปีต่อไปรองอธิบดีกรมท่าอากาศยานกล่าวว่าท่าอากาศยานเพชรบูรณ์เป็นท่าอากาศยานในสังกัดกรมท่าอากาศยานมีพื้นที่ใหญ่เป็นอันดับ2ของท่าอากาศยานในสังกัดทั้งหมดประกอบด้วยถังวิ่งขนาด 45 คูณ 2,100 เมตรสามารถรองรับอากาศยานขนาดใหญ่ที่สุดคือ Boeing 737-800 ซึ่งปัจจุบันมีภารกิจรองรับเที่ยวบินพาณิชย์เที่ยวบินส่วนบุคคลเที่ยวบินฝึกบินของโรงเรียนการบินเที่ยวบินทหารภารกิจราชการฝนหลวงและอื่นๆโดยกรมท่าอากาศยานมีแนวทางและความพร้อมในการสนับสนุนพัฒนาท่าอากาศยานเพชรบูรณ์ให้สามารถรองรับเที่ยวบินต่างๆได้เพิ่มมากขึ้นเป็นการส่งเสริมพัฒนาโครงข่ายและส่งเสริมกิจการท่าอากาศยานให้ครอบคลุมซึ่งสิ่งที่เรายึดถือเป็นหลักในการดำเนินงานคือการให้บริการด้านการขนส่งทางอากาศในภูมิภาคอย่างทั่วถึงเพื่อให้สามารถรองรับกับความต้องการของประชาชนได้อย่างเพียงพอต่อไป
เกียรตินะคะ
จังหวัดเพชรบูรณ์เนี่ยมีเป็นจังหวัดที่มี potential สูงมากในการ
ลำดับถัดไปนะคะจะเป็นการมอบของที่ระลึกนะคะจาก
เพิ่มการท่องเที่ยวโดยเฉพาะยิ่ง
โรงแรมอิมพีเรียลภูแก้วนะคะ
ในช่วงหน้าหนาว
รีสอร์ท
นกแอร์ก็มีความรู้สึก
ใช่ค่ะ
ขอเรียนเชิญคุณเสกสรรบุตรดาค่ะท่านผู้จัดการนะคะของโรงแรมอิมพีเรียลภูแก้วรีสอร์ทนะคะ
เป็นเกียรติและรู้สึกเป็นยินดีที่ได้การสนับสนุนการท่องเที่ยว ในจังหวัดเพชรบูรณ์ ถ้ามีโอกาส ในช่วงแรกมันอาจจะเป็นการ
วันนี้นะคะ
เช่าเหมาลำ
ท่านจะมามอบนะคะของที่ระลึกนะคะ
แต่ถ้าเกิด ในตลาดที่มันเพิ่มขึ้นนี้เนี่ยอาจจะมีการเพิ่มเป็น
เชิญด้านหน้าเลยค่ะ
schedule flight ในอนาคต
ให้กับท่านผู้บริหารนะคะ
ซึ่ง มีความเป็นไปได้สูง
ท่านปัญจวีพัฒโนไทยนะคะ
ของ SP ค่ะ
ต้องขอดูต้อ
ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทสมุทรปราการโลจิสติกส์จำกัด
งดูการตลาดในช่วงแรกก่อน
หรือ SP นั่นเองนะคะ
ในช่วงแรกเนี่ยเราจะเป็นการทดสอบตลาด
ค่ะ เนื่องจากว่าเป็นบุคคลสำคัญนะคะของเรานะคะวันนี้จะได้รับของรางวัลของที่ระลึกหลายชิ้นหน่อย
ถ้าดี เราก็สามารถกลับมาใหม่ได้ แล้วก็ สิ่งอำนวยความสะดวกนี้เท่าที่สังเกตมาที่นี่มี
นะคะ
ต้องบอกว่า
ความพร้อมสูงนะครับทั้ง
เป็นมิตรจิตมิตรใจนะคะเพราะว่าท่านเป็นแผนบ้านแผนเมืคนสำคัญที่จะทำให้จังหวัดเพชรบูรณ์เจริญ
สนามบินทั้ง อาคารสะดวกอาคารรีสอร์ท ว่า มีความพร้อม
ที่ผ่านมานกแอร์เคยประเมินไหมครับว่า
ก้าวหน้ายิ่งขึ้น เพราะฉะนั้น
ไทยไม่ได้รับการตอบรับจากผู้โดยสารอย่างดี
ในส่วนของผู้ประกอบการก็อยากที่จะมีของติดไม้ติดมือให้ท่านระลึกถึง
เท่าที่ควร สนามบินจังหวัด
เรื่องนี้ทางการตลาดของนกแอร์ได้
เรานะคะ
ค่ะขอเสียงปรบมือดังๆให้กับทุกท่านอีกครั้งนะคะ
ทำการวิเคราะห์มาเหมือนกัน นะครับแล้วก็ แต่ตอนนี้เรามองเห็นว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงอย่างเร็ว
ลำดับต่อไปค่ะดิฉันขอเรียนเชิญท่านประธานนะคะรวมไปถึงแขกผู้มีเกียรตินะคะทุกท่านนะคะเดินชมบูธทุกๆบูธนะคะแล้วก็ถ่ายรูปด้านหน้า
มีการโปรโมทมากขึ้นการท่องเที่ยว เพิ่มขึ้น ในช่วง 2 ปีที่ผ่านมา จะสังเกตโดยเฉพาะยิ่งหน้าหนาว ที่เพชรบูรณ์
ร่วม
นะคะ
เนี่ยจะมีนักท่องเที่ยวต่างชาติมาก
กันเพื่อเก็บไว้เป็นที่ระลึกเนื่องจากวันนี้เป็นเที่ยวบินปฐมฤกษ์เที่ยวบินประวัติศาสตร์ของชาวจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะเป็นเที่ยวบินลำแรกที่นำพา
ทั้งจากกรุงเทพและต่างประเทศ และโดยเฉพาะยิ่งก็มีแนวโน้มของการท่องเที่ยวต่างชาติ
ครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่ดีนะครับเพราะว่าเป็นวันปฐมฤกษ์ของสายการบินนกแอร์นะครับที่มาช่วยสร้างโอกาสในการพัฒนาเพชรบูรณ์ซึ่งถือว่าเป็นสายการบินที่มีคุณภาพสูงนะครับและกระแสตอบรับดีมากครับเนื่องจากนักท่องเที่ยวต่างๆเรื่องความสนใจครับมีการติดต่อมาในการจองตั๋วเครื่องบินครับคาดว่าในอนาคตจะเป็นเส้นทางที่ดีในอนาคตครับและ ชมรมของการท่องเที่ยวต่างๆไม่ว่าจะเป็นรีสอร์ทร้านค้าทั้งเขาค้อและเพชรบูรณ์ครับสามารถจะช่วยเหลือกันเป็นอย่างดีครับ
ครับก็ ต้องยอมรับนะครับว่าจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับจุดขายของเพชรบูรณ์ก็คือเรื่องของการท่องเที่ยวนะครับโดยเฉพาะ เขาค้อ ภูทับเบิกหรือไม่น้ำหนาวนะครับ ซึ่ง สนามบินเนี่ย ของจังหวัดเพชรบูรณ์อยู่ที่อำเภอหล่มสัก ถือว่าเป็นจุดศูนย์กลางนะครับที่ทำให้นักท่องเที่ยวเนี่ย มีตัวเลือกมากขึ้นนะครับในการเดินทางต้องยอมรับว่า เรื่องของเครื่องบินเดี๋ยวนี้สะดวกสบายครับแล้วก็ เรื่องของการประหยัดเวลาราคาก็ถือว่าไม่ได้สูงอะไรนะครับก็ ถ้ามีสนามบินมาลงมีเครื่องบินมาลงอย่างต่อเนื่องนะครับก็จะทำให้ จังหวัดเพชรบูรณ์ในเรื่องของการท่องเที่ยวเนี่ยมีความเข้มแข็งมากขึ้นนะครับแล้วก็ในเรื่องของการกระจายรายได้เพราะว่านักท่องเที่ยวที่มานะครับ ก็ต้องมาใช้บริการไม่ว่าจะเป็นแท็กซี่รถสองแถวนะครับ แล้วถ้ามีนักท่องเที่ยวเยอะๆนะครับมีต่างชาติมาเยอะนะครับก็ทำให้เศรษฐกิจ ในจังหวัดเพชรบูรณ์เนี่ย บูมมากขึ้นครับก็ถือว่า เราคนจังหวัดเพชรบูรณ์ต้องช่วยกันครับ